น้ำเป็นสารประกอบที่มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างเฉพาะหลายอย่าง เป็นสิ่งจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ประกอบขึ้นด้วยเปลือกนอกที่ห่อหุ้มแยกตัวเองเอาไว้จากสภาพแวดล้อม ซึ่งภายในเปลือกนี้จะต้องมีการลำเลียงวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการผลิตพลังงาน และลำเลียงของเสียที่เป็นอันตรายออกไป ไม่ว่าเราจะจินตนาการว่าสิ่งมีชีวิตในจักรวาลที่อยู่นอกเหนือจากโลกของเรานั้นจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่การที่สิ่งมีชีวิตจะสามารถดำรงชีวิตได้นั้น ก็ควรจะต้องมีการจัดระเบียบ ลำเลียงสารอาหารเพื่อการเจริญเติบโต ขับของเสียออกจากร่างกาย และการลำเลียงของเสียนั้นจะต้องอาศัยสสารที่มีสถานะเป็นของเหลว เนื่องจากก๊าซจะฟุ้งกระจายไปทั่ว และของแข็งเองก็ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือพาสสารไปได้ ของเหลวที่จะทำหน้าที่เหล่านี้ได้ดีจะต้องเป็นตัวทำละลายที่ดีที่สามารถละลายสารประกอบที่อาจจะจำเป็นต่อการดำรงชีวิตได้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะได้สามารถขนส่งสารเหล่านั้นไปตามร่างกาย ซึ่งปัจจุบันเราพบว่าน้ำเป็นของเหลวที่มีคุณสมบัติเป็นตัวทำละลายได้ดีที่สุดชนิดหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายมนุษย์จึงประกอบไปด้วยน้ำที่คอยลำเลียงสารอาหาร ออกซิเจน เกลือแร่สารพิษและองค์ประกอบที่จำเป็นทั้งหมดของการดำรงชีวิตให้ไปตามระบบหมุนเวียนในร่างกายของเรา นอกจากจะเป็นตัวทำละลายที่ดีแล้วน้ำยังเป็นสารประกอบที่มีความจุความร้อนจำเพาะที่สูง นั่นหมายความว่าเมื่อเทียบในปริมาณมวลที่เท่ากันแล้ว น้ำเป็นสารประกอบที่ต้องใช้พลังงานปริมาณที่สูงมากในการเปลี่ยนอุณหภูมิ ด้วยความจุความร้อนจำเพาะที่สูงนี้เองที่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงดื่มน้ำตามทุกครั้งที่เรากินอาหารที่ร้อนเกินไป คุณสมบัตินี้มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถรักษาอุณหภูมิในร่างกายให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของน้ำก็คือน้ำเป็นหนึ่งในของเหลวเพียงไม่กี่ชนิดที่ขยายขนาดขึ้นเมื่อแข็งตัวนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมน้ำแข็งจึงลอยขึ้นบนแก้ว คุณสมบัตินี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรโดยตรงในร่างกายของเรา แต่สำหรับโลกที่มีมหาสมุทรแล้ว การที่น้ำแข็งลอยขึ้นด้านบนกลายเป็นชั้นน้ำแข็งปกคลุมมหาสมุทรเบื้องล่าง ป้องกันการสูญเสียความร้อน ทำให้น้ำทั้งมหาสมุทรแข็งตัวได้ช้าลง หากน้ำไม่ได้มีคุณสมบัตินี้ สัตว์น้ำที่บริเวณขั้วโลกก็จะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ เพราะน้ำจะแข็งตัวจากด้านล่างขึ้นด้านบนและไม่นานน้ำในทะเลสาบหรือมหาสมุทรอาจจะแข็งตัวจนหมดได้ ปัจจุบันสถานที่เพียงแห่งเดียวในเอกภพนี้ที่เรารู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่ก็คือโลกของเรา หากวันใดก็ตามที่เราค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวเป็นครั้งแรก นั่นจะกลายเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของมวลมนุษยชาติ การค้นพบว่าเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวในเอกภพนี้ จะเป็นการค้นพบที่เปลี่ยนมุมมองของมนุษย์ไปตลอดกาล และการค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาว นั่นหมายถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะพบอารยธรรมต่างดาว การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและเทคโนโลยีและนำไปสู่ความเป็นไปได้อื่นอีกไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามปัจจุบันเราก็ยังไม่พบหลักฐานที่สามารถยืนยันการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตอื่นที่นอกเหนือไปจากพวกเราแต่อย่างใด การมองหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวนั้นค่อนข้างยากค่ะ เพราะเราไม่อาจทราบว่าเราต้องมองหาอะไร และชีวิตต่างดาวจะมีลักษณะอะไรบ้างที่สามารถสังเกตได้ การศึกษาความเป็นไปได้ของชีวิตพวกเขานั้นค่อนข้างจำกัด เพราะเรามีต้นแบบดาวเคราะห์ที่มีสิ่งมีชีวิตได้เพียงดวงเดียว และเราก็มีตัวอย่างแต่เพียงสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกของเราเพียงเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีอะไรบอกเราว่าชีวิตต่างดาวจะต้องมีลักษณะคล้ายกับสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจจะมีลักษณะที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ อาจจะมีชีวิตที่แหวกว่ายอยู่ในลาวาเหลว ลอยอยู่ในดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์ ชีวิตที่ประกอบไปด้วยซิลิก้า อารยธรรมที่คล้ายกับหุ่นยนต์ หรืออาจจะมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่แหวกว่ายไปมาในอวกาศ กัดกินก้อนก๊าซแทนอาหารหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เราจะเจอนั้น อาจจะอยู่ในรูปแบบที่นอกเหนือไปจากจินตนาการของเราทั้งหมด อย่างไรก็ตามเราก็ยังไม่สามารถทราบได้ว่าสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่นที่เราจินตนาการกันขึ้นมานั้น จะสามารถเป็นไปได้หรือไม่ บ่อยครั้งค่ะที่เรามักเห็นนาซาหรือหน่วยงานอวกาศออกมาประกาศการค้นพบร่องรอยของน้ำบนดวงดาวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการค้นพบโมเลกุลของน้ำบนพื้นผิวของดวงจันทร์ของโลกเรา การพบไอน้ำร้อนที่ดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์และดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดีก็พบมหาสมุทรอยู่ที่ใต้พื้นผิว หรือแม้กระทั่งการค้นพบแหล่งน้ำกลางแคนยอนบนดาวอังคารล่าสุดก็ตาม เนื่องจากการตามหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราไม่เคยมีตัวอย่างใดๆที่จะพอทำให้เราได้รู้ว่าต้องเริ่มมองหาจากตรงไหน จุดเริ่มต้นของการหาจึงอาจต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายสิ่งมีชีวิตบนโลกซะก่อน โดยสิ่งมีชีวิตบนโลกเองก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก็คือการมีน้ำเป็นส่วนประกอบ ซึ่งทั้งไฮโดรเจนและออกซิเจนที่เป็นองค์ประกอบทางเคมีของน้ำก็ยังถือว่าเป็นธาตุที่หาได้ค่อนข้างง่ายในเอกภพเมื่อเทียบกับธาตุอื่นๆในตารางธาตุอีกด้วย โลกของเรามีระยะห่างกับดวงอาทิตย์อยู่ในระยะที่พอดิบพอดีสำหรับการมีชีวิต ทั้งไกลพอที่จะไม่ร้อนเกิน และใกล้พอที่จะไม่หนาวเกิน ซึ่งเท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่น้ำทั้งสามสถานะจะเกิดขึ้นพร้อมกันได้ และทั้งสามสถานะนี้เองที่ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำบนโลก ซึ่งในขณะที่น้ำบนโลกระเหยกลายเป็นไอน้ำและลอยขึ้นสูง ไอน้ำกลับไม่สามารถหลุดลอยออกไปสู่อวกาศได้ เนื่องจากชั้นบรรยากาศของโลกที่เย็นกว่าบนพื้นดิน ส่งผลให้ไอน้ำกลั่นตัวเป็นหยดน้ำ และโดนแรงดึงดูดของโลกดึงเม็ดฝนกลับลงมาบนพื้นโลกในที่สุด แต่สำหรับดาวอังคารนั้นกลับไม่โชคดีอย่างนั้นค่ะ ดาวอังคารที่ทุกวันนี้เป็นดาวแห้งแล้งปกคลุมไปด้วยทะเลทรายสีแดง ที่ถ้าหากเราสามารถนำน้ำใส่แก้วไปวางไว้บนดาวอังคารได้ น้ำในแก้วนั้นก็จะระเหยหายไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากบรรยากาศของดาวอังคารนั้นค่อนข้างเบาบางมาก ซึ่งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของโลกเราด้วยซ้ำ มีหลักฐานมากมายที่แสดงว่าพื้นผิวของดาวอังคารเคยอุดมสมบูรณ์และมีทะเลมาก่อน แสดงว่าในอดีตดาวอังคารอาจมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นกว่านี้ ซึ่งสมมติฐานหนึ่งที่น่าสนใจก็คือดาวอังคารที่ขนาดเล็กกว่าโลกนั้น ซึ่งอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ส่งผลโดยตรงต่อการเย็นตัวลงของแกนกลางดาว ทำให้สนามแม่เหล็กของดาวอังคารนั้นอ่อนแอ เว้าแหว่งไม่ต่อเนื่อง เมื่อไม่มีเกราะป้องกันแล้ว ดาวอังคารจึงถูกกระหน่ำโดยลมสุริยะอย่างเต็มที่ บรรยากาศชั้นสูงของดาวอังคารจะถูกทำให้แตกตัวและโดนพัดปลิวออกไปในที่สุด จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ส่วนประกอบของน้ำหายไปจากดาวอังคาร และน้ำ สามสิบถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนดาวอังคารถูกรวมเข้ากับแร่ธาตุ และฝังอยู่ในเปลือกของดาวแดงดวงนี้ เหลือไว้เพียงผืนดินแห้งแล้งเท่านั้น เหตุผลที่น้ำถูกพิจารณาว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับสิ่งมีชีวิต ก็เนื่องมาจากการที่น้ำเป็นสารประกอบที่มีคุณสมบัติค่อนข้างหลากหลาย ทั้งเป็นตัวทำละลายที่ช่วยลำเลียงสารอาหารและวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการผลิตพลังงานภายในร่างกาย และช่วยลำเลียงของเสียออกไปด้วย ด้วยเหตุผลที่น้ำเป็นสารประกอบที่ต้องใช้พลังงานปริมาณสูงในการเปลี่ยนอุณหภูมินี้เอง จึงส่งผลให้น้ำมีคุณสมบัติที่ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถรักษาอุณหภูมิในร่างกายไม่ให้มีการเปลี่ยนแปลงมากเกินไปในแต่ละสภาพแวดล้อม นอกจากการตามหาสิ่งมีชีวิตที่มีองค์ประกอบจากน้ำแล้ว ยังมีนักชีววิทยาอวกาศที่นำเสนอทฤษฎีที่ว่าอาจมีสารประเภทอื่นที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายแทนน้ำและหล่อเลี้ยงโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตได้แถมยังอยู่ในรูปแบบสถานะอื่นได้อีกด้วย นั่นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในสถานะของไหลวิกฤตยิ่งยวด โดยเป็นสารที่เราใช้ในการสกัดสี กลิ่น และสารออกฤทธิ์จากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติกันมานานแล้ว แม้ว่าสารตัวนี้มักจะถูกทำให้เกิดขึ้นบนโลกโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเกิดจากการทำให้ความดันและอุณหภูมิของก๊าซไปถึงจุดวิกฤตแต่บนดาวศุกร์กลับมีสภาวะทั้งหมดที่เพียบพร้อมต่อการเกิดกระบวนการนี้ได้อยู่แล้ว จึงมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตแบบที่เราคาดไม่ถึงอยู่บนดาวศุกร์ก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีได้ค่ะ ว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะต้องมีลักษณะบางอย่างคล้ายกับสิ่งมีชีวิตบนโลกของเรา โดยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นของแข็งหรือมีชีวิตอยู่ได้ในลาวาหรือแม้แต่ลอยไปลอยมาอยู่ในดาวเคราะห์ก๊าซขนาดยักษ์ และมากไปกว่านั้นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เราได้เจอ อาจจะอยู่ในรูปแบบที่เราไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลยก็เป็นได้